โอ้โห กล้วยสวนคุณพ่อนะคะ คุณตาสุดบ้านโนนหอมนะคะ สวยมากๆเลย ลูกใหญ่มาก ทำเค้กกล้วยหอมคงจะอร่อยมากสำหรับลูกค้าล็อตนี้ รอรับประทานเค้กกล้วยหอมที่ทำจากกล้วยปลอดสารนะคะ สดๆจากสวนค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม กล้วย นี่คือกล้วยหอมนะคะ ห้าร้อย กรัม ต่อมาค่ะ ไข่ไก่ ห้าฟอง ต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะ เบกกิ้งโซดา สิบ กรัม ผงฟู สิบ กรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือ ห้า กรัมค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เพราะว่ากล้วยของส้มหวานมากนะคะ ส้มจึงลดน้ำตาลนะคะ ปกติสูตรนี้นะคะ น้ำตาลจะต้องเป็น สี่ร้อย กรัมค่ะ แต่ว่าวันนี้ส้มใช้ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม นมค่ะ หนึ่งร้อย กรัม นมข้นจืดนะคะ ส้มใช้นมข้นจืด ใช้นมสดได้นะคะ ส้มใช้ตัวนี้ค่ะ น้ำมันพืชค่ะ สามร้อยห้าสิบ กรัม ส้มใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ก็เป็นเก้าสิ่งนะคะ ในการทำเค้กกล้วยหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ส้มจะนำกล้วยปั่นรวมกับนมค่ะ เพื่อให้เขาเป็นเนื้อเนียนละเอียดนะคะ ไม่มีเครื่องปั่นโถปั่นแบบนี้ยีได้นะคะ กล้วยหอมจะยีง่ายค่ะ ใช้ส้อมได้ ใช้ที่ยีกล้วยได้ค่ะ เราจะนำไปปั่นค่ะ ให้ละเอียดค่ะ ไปปั่นค่ะ ได้มาแล้วนะคะ กล้วยปั่นกับนมนะคะ ละเอียดแล้ว ส้มจะใช้โถเป็นเครื่องผสมอาหารนะคะ ปั่นนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตะกร้อมือได้ค่ะ เอาให้หมดนะคะ เสียดายของค่ะ กล้วยเราหอมมาก หอมมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เติมไข่ไก่ค่ะ ห้าฟอง ไข่ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ สามร้อยห้าสิบ กรัมลงไปเลย จากนั้นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมลงไปเลย จากนั้นนะคะเบกกิ้งโซดาสิบกรัมผงฟูสิบกรัมเกลือห้ากรัมค่ะ ลงไปเลย จากนั้นเราจะไปผสมนะคะ เราจะใช้หัวตะกร้อนะคะ คนส่วนผสมให้ เข้ากันก่อนนะคะระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายตอนที่เราไปปั่นนะคะ ไม่มีใช้ตะกร้อมือตีได้นะคะ ส่วนผสมที่ส้มบอกไปเป็นห้าสูตรนะคะถ้าจะทำหนึ่งสูตรเล็กๆนะคะ หารห้าได้เลยค่ะ เอาไปปั่นกันค่ะ ปาดขอบอ่างด้วยนะคะเห็นไหมคะจะมีตรงนี้ค่ะที่ กระเด็นขึ้นมานะคะยังไม่ได้ผสมนะคะเราก็จะปาดขอบค่ะ ปาดลงไปจนถึง ตูดอ่างนะคะ จากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมสุดท้ายนะคะก็คือ น้ำมันพืชนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปค่ะหรือว่าจะทยอยใส่ก็ได้นะคะเนื่องจากเครื่องปั่นส้มเป็นเครื่องปั่นขนาดใหญ่นะคะก็สามารถที่จะ ใส่ลงไปครั้งเดียวได้เลยจากนั้นนะคะจะเพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลานะคะสักสองฝาค่ะ กลิ่นวานิลาส้มใช้ตัวนี้นะคะ สองฝาค่ะเพิ่มความหอมจากนั้นจะปั่นต่อค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะปั่นออกมาเรียบร้อยแล้วส้มจะใส่ถุงนะคะ เพื่อพักแป้งก่อนที่จะนำมาอบค่ะ พักแป้งอย่างน้อยสามสิบนาทีค่ะ พักแป้งอย่างน้อยสามสิบนาทีก่อนนำมาหยอดพิมพ์แล้วก็อบค่ะอบเรียบร้อยแล้วนะคะเค้กกล้วยหอมของส้มค่ะหอมนุ่มฟูมากค่ะความแตกต่างของเค้กกล้วยหอมกับเค้กกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้าเขาจะมีความแน่นกว่านะคะ นี่คือเค้กกล้วยน้ำว้าค่ะนี่คือเค้กกล้วยหอมค่ะ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะแต่ว่าคนทำจะรู้ใช่ไหมคะก็ตัวนี้จะนุ่มกว่าฟูกว่านะคะเบากว่านั่นเองเพราะว่าตัวเนื้อของ เค้กตัวเนื้อของกล้วยน้ำว้าเขาก็จะมีความหนาแน่นกว่ากล้วยหอมใช่ไหมคะด้วยตัวของกล้วยเองนะคะจึงทำให้มีความแตกต่างค่ะ หอมอร่อยไม่แพ้กันค่ะทั้งเค้กกล้วยน้ำว้าเค้กกล้วยหอม